อ่ะ มะเขือเทศแล้วก็ข้าวโพดนะมาฝาก ข่อยสิไปส่วนทีมงานข่อยก่อน
บรรยากาศมันได้เนาะข้างหน้านี่เนาะ
แม่นแม่นนอนรถเจ้านะ พวนอู้ก็มีผู้ พวน
บรรยากาศโอ้ไม่แล้วมั้ง โอ้ไม่แล้ว
เออใช่ใหม่เอี่ยมเลย ไปชวนก่อนนะคะ โอ้ไก่เยอะแยะมากมาย ฝนก็ตกพรำๆผู้ใดเนาะใส่เสื้อสีส้มนะ ฝนตกพี่น้องเอ้ย มีอะไรให้กินบ้างร้านค้านี่ ใช่อ่ะ แต่เป็ดอยู่โน่น เป็ดอยู่ไหมเนาะ โอ้ เป็ดอยู่ไหมถามก่อน อืมเป็ดอยู่ไหมเนาะ โอ้ยเฮ็ดหยังเด้
โอ้
ว้าวเจอสองคนอยู่นี่
โอ้ยโอ้ไปได้มาไหนเด้
เนี่ยฮะ ป้าดพากันเฮ็ดหยังดีนี่
นอนบ่ได้เฮ็ดหยังนอนเว้น
นอนเว้น
เออ
แม่มีความสุขหลายนี่คือบ้านคุณชายเป็ดนะคะ เนี่ยครั้งแรกนะที่มาผ่านทุกครั้งแต่ไม่ได้มา ส่วนตาหนูก็มาอยู่นี่พอดีโอ้ยฟุกขนาดเลยสวัสดีค่ะคุณพ่อสวัสดีค่ะ โอ้บ้านเราสะอาดสะอาดเนาะ
ปลาหนูอยู่นี่
เฮ้ย
แล้วผมบอก
ไป
ไปไปก่อน
เฮ้ย
เดี๋ยวจะนั่ไป โอ้ย
ว้าย
ชวนด้วยชวนด้วยเออ ให้ชวนทุกคนนะฝากชวนด้วยชวนทุกคนเลยนะ
มันจะสี่นะ
กินอะไรไหมตาหนูกินอะไรพิเศษไหม
เออกินนั่นกิน
ไปไปกินน้ำกัน นายพุทธิก็มานะคนบ้าเห็ดก็มา
มาวะ เออเออว่าเออสิไปคุยกับ
ไปก่อนเดี๋ยวนำไป
สิคุยกับตาในก่อน
ฮะ ปธุธุระอย่างกี่เดียคะ ก็คุยกันเป็นธุระปะปัง ฮะ
เงื่อนตะนัววะ
เออนั่นแหละนั่นแหละ
พูดถึงตะนัว โอ้ยส่วนซักบะ
ฮะชวนชวนทุกคนนั่นแหละ
เออ
ส่วนเราก็บ่มาดอกภาษากัน
ฮะคือว่าสั้น
จักสิสิไปบ่ไปหักชวนนั้นนะไป
อ๋อบ่
กันเบิ้ง เออยังมันเพิ่นเครียดเพิ่นบ่ได้ไปยังเพิ่นเครียด
ฮะเพิ่นเครียดยังอีก
จังแล้วจังแล้ว
โอ้ยเนาะ
มานำไปหนูปะเนี่ย
มาดามมาบ่
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เออสวัสดีค่ะ
โอ้
ให้อยู่ดีไม่แห้งค่ะ
ไปใส่มาใส่หนี
โอ้ว่าจะมาเบิ่งก็จะเอาปลามา
ฮะ
ไปแล้วบ่
ใส่ป่า
จักแล้ว
ยังไม่ได้ไปเอา
ยังได้ไป
เอ้า
ยังมาได้
ไปเอาจากโมง
ปลาน้อยๆล่ะมาดามซะมื้อนี้มื้อนี้
ห้า
บ่ได้ใหญ่
โอ้เจอครบทีมเลยบ่ เฮ้อ
โอ
มาเลยหาของกิน้ได้นี่
ย
ไปส่องหาอยู่เลยแล้ว
ไม่มีเอ็มร้อยหรอวันนี้มีแต่นม
ไม่มีไม่มี
ไม่มีเอ็มร้อยมีแต่นม
ไม่มีเอ็มร้อยวันนี้น่ะ
มีแต่นม
ไม่ได้ต้อง โอ้มาก็เจอ ไม่มีเอ็มร้อยไม่ได้พกมา ไปน้ำกัน โอ้เมียตาหนูก็มาได้มาเนี่ย มาครบทีม
นี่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 แต่พูดบอกว่าผ้าเครื่องประดิษฐ์หรือว่า
โอ้มาครบทีมมาชวนนะคะ
นี่เอาน่ะ
มาดาม
คะ
กินมาตรงนี้นี่นี่ผ้า
มันมียังนี่
ตรงนี้นี่หนังไง
เอามาแต่หน้าเฮือนหน้า
กินบ่
บ่
มันมีหนังไง
ลูกสาวผม
เม็ดนึงแล้ว
เออเออกินด้านในมัน
ลอง ลองชิมดู
กินลองดูมันเป็นแซ่บอยู่
เอาก็เฮ็ดกินแล้ว
จะหวานอยู่เลยเนาะบ่
หวานอยู่
อืมอืม
แซ่บอยู่
เอาอีกบ่แกะเอา
พอละเอารถละเจ้าเมื่อเฮือนบ่เอาเมื่อรถ
เออก็แบ่งกัน
บ่ เจ้าเมื่อเฮือนเจ้าบ่เอาเมื่อรถ
แบ่งแบ่ง
อืม
มาดามกินข้าวแล้วบ่นี่
อ๋อกินแต่เช้าคุณค่ะ
ยายแกงหน่อไม้
ส่วนตาหนูกับคุณชายเป็ด ไปกินบ้านตะโป้ย
กินนะ
<laughs> กินส้มตำหล่ะ มากับทีมงานเหรอไปเลยวะนี่ กินอะไรพิเศษไหม อ้าวตาหนูไปเลยบ่
เออ
ไอ้ขี่จักรยานมาแล้ว
เออถีบยานไปเลยละเพิ่นเนาะ
เอิ้นแต่ตาหนูหั่นบ่ยายหา
แล้วเป็ดตำ เอามาแม่ยายป้ากะส่วนน้ำกันหั่นละปกติส่วนเจ้าก็บ่ไป ไปบัดนี้เฮาเดินทางก่อน
ไปไป
ไป ซื้ออะไรพิเศษไหมเดี๋ยวกลับมาก็ได้ มีอะไรพิเศษไปเนาะ ไปเดินทางก่อน
ไป
เทียบแม่เจ้าน่ะ
แกงหน่อไม้ฮะก็แกงแต่
หาแกงหน่อไม้
เจ้าบ่ตัก
อ่ะไปไปเดินทางก่อนตามหลัง ว่าน่ะเออ
ถ่ายคลิปครับ
อู้
ถ่ายคลิปไปแล้ว
<laughs> น่า ที มีมี เอาเฮ้ย เอาไปพูดเลยบอกว่ามีไผชวน อ้ายคอยบ่ โอ้ยมีใครชวนเพิ่นเลยไหมพูด
เยี่ยมแล้วว่ะ
เนาะ ชวนเพิ่นก็บ่มาดอก ชวนหลายรอบแล้ว <laughs> ฮะ ไม่เอาเขาไม่ไปหรอกแกบอกอยู่
ตรวจเองเลย
<laughs> เดี๋ยวชวนแล้วเขาไม่ไปอะทำไงอ่ะไม่เอาดีกว่า <laughs> แกคงไม่ว่างนะคะเคยชวนแล้วแกไม่ไป เอาอะไรเพิ่มเติมไหมเนาะ เอาอะไรเพิ่มเติมไหมอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาก็ได้นะ เดี๋ยวค่อยมา เดี๋ยวค่อยมาเพิ่มเติมอ่ะ นี่เห็นไหมคนก็คุยง่ายอ่ะแป๊บเดียวเขาก็มาแล้วมันหลังสิส่วนไปกินปลาเผาบ้านมาดามเด้อ
ไปรถปีกรถเขาเนี่ย
เด็กรถรถต้องเรียกเฮา
มาม่าเด้อ ไปไป
โอ้โอ้โอ้ สวนทางกันอยู่เขาสิให้เฮาละเบ้อ อ่า เขตชุมชนนะคะ นี่คนง่ายเห็นบ่นี่ ไปใส่ก็ไปได้เบิด จับจักรยานได้ก็ไปทันทีเลย อย่าให้รู้ว่ามีมีกองหนุนที่ไหนไปทันทีนะคะ <laughs> ฝนตกมัดมือเลยจังหวะ ฝนพลำพลำนะคะ มาแล้วมาแล้วไปใส่ล่ะ อ้าว งานนี้ มาเอ้ยชวนปุ๊บมาปั๊บอ่ะ ชวนปุ๊บมาปั๊บเลยไม่ไม่คิดอะไรเลย
เอ้บ้าเฮ็ดมั่วแล้วบ้าเนี่ย
เมื่อกี้น้ำตาลตกมันนี่สากกระเบือตก
อ้าวสากตก
ปุ้งปังปุ้งปังอยู่ผู้เดียวในเฮือนนะ อ่ะทีมงานเราก็มาแล้วทุกท่าน
สากตกใช่ปะ มาเรียบร้อยนะคะ
ไปไปชวนอยู่บ่ไปซักนะ
สวนแล้วนะ
ฮะ
สวนแล้วให้ตะหนูกับตะเป็ดไป
ให้ตะหนูกับตะเป็ดไปชวนแล้ว
บ่ไปเพิ่นว่า
มันบ่มาบ่
บ่สวนไปได้เพิ่นว่า ตะหนูบ่สวน บ่สวนเพิ่นบ่
แหหมานนั่น แหหมานวันนั่นนั่นก็ค่ะ
สวนเพิ่นก็บ่มาค่ะ รู้แล้วนะอยู่แล้ว
เอา
ตักไปเนาะ
โอเคทุกท่าน
วัตวานก็เลยปลาลง
ฝากไว้ตรงนี้ทุกท่าน
มันบ่ใหญ่บ่นั่น
อืม มามา
สีขาวหรือสีเหลือง
สีเหลือง
คือบอลสีขาว
มันบ่มีก็ต้องกินตัวสัน
ไหน
พูดยากแท้
คือเราที่แก่แท้
อ้าวก็เบาถือปนี่ตัว วันนี้สายลุยนะ มาทำกับข้าวกัน คน คนบ้าเห็ดกำลัง
โซ่ฝีมือด้วยนะ
โอ้ยอย่าไปกินฝีมือมาดามหมูโพเถอะ <laughs> ย่านมาบ่แซ่บ โอ้โห คนนี้นะ
ระวังนะ เราทำไม่นี่หก
ป้าไม่ใหญ่นี่แม่ อ๋อพกมันน้อยบะ
เออ ดงเบาโสดนะ
พกบาวโสด
โดกับมีสุรสเขากับมีบิบิ
มายังกะบด สุรสกะบ่มี
มีอยู่บิบิมีบิบิพอดี
ใส่ละว่ามีสุรส
ใส่หมดแล้วเด้อสุรสฮะเด้อจักแซบบ่แซบเด้อ
อ่าหนูถามอยู่ว่าผงชูรสมีบ่ว่าซั่นมีเพิ่นว่า
ไม่เหลือ
ที่ใด
เออคนเหลือ
น้อยเดียว ผงชูรสเขาต้องแบบว่า อลังการ
อื
ได้ปะ
ม
โอ้ย มามามาโชว์ฝีมือนะคะ มากินน้ำกัน มีอะไรบ้าง โอเคนะคะ คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ
จบให้หนูแน่มาดาม
ไม่ยังก็
จบคลิปให้แน่
โอ้ ขอบคุณนะคะ
สวัสดีค่ะ มากินไหมอ่ะ
แซ่บอ่ะเนาะ แซ่บล่ะไม่ต้องซิมก็แซ่บล่ะ
มา
ปกติเราก็ไม่เคยชิมอยู่แล้ว แซ่บ
ยังตรงนั้นน่ะ
แซ่บเพื่อนเนาะ อืมแอบนะ
จบเลยไอ้ดีๆอ่ะ
แล้วแต่
แซ่บที่แป้งแซ่บนี่
แอบมาดิ แซ่บหลาย
จานมันดู